เนี่ยนะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ นี่ข้างๆแบบนี้นะ นี่เราสามารถดึงตรงนี้ก็เห็นไหม มันก็คลุมพอดีเลยสนิทเลยนี่เห็นไหมดูยัง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มาพบกับมี่กันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะมี่จะชวนเพื่อนๆมาทำแมสกันนิดนึงอะนะคะหลังจากที่เมืองไทยตอนนี้หาซื้อแมสไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าหาซื้อได้ก็ราคาค่อนข้างจะแพงหลายๆคนก็ลุกขึ้นมาทำแมสกันเองแล้วก็เขาบอกว่าแมสที่เป็นผ้าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะป้องกันได้แต่มี่ก็ยังเชื่ออีกนะว่า ถ้าเราเนี่ยมีคนมาจามใส่หน้าเราเนี่ยโดยที่เราไม่ใส่อะไรเลยกับที่เราใส่แมสเป็นผ้าเนี่ยยังไงเป็นผ้ามันก็ยังสามารถที่จะป้องกันได้มากกว่าอยู่ดีอะนะคะดังนั้นวันนี้นะมี่ก็เลยตั้งใจจะมาทำแมสกันแมสเนี่ยที่มี่จะทำวันนี้มันจะเป็นแมส3D อ่ะจริงๆแล้วมันก็ทำไม่ยากด้วยนะเป็นผ้าแล้วก็ออกมาสวยงามมากๆเลยมี่ทำออกมาแล้วเนาะหลายอันแล้วก็เอาไปลองให้ลูกใช้ดูแล้วเนาะยังไงก็เดี๋ยวมาดูเนาะมี่มีเศษผ้าอยู่นี่เป็นผ้าสีนี้เนาะ สีกำลังอินเทรนด์เนาะแล้วก็จะมีลายนี้ด้วยสีแดงเนี่ยนะคะมี่ก็จะมีเศษผ้าประมาณนี้เนาะยังไงก็เดี๋ยวมาดูเนาะว่าวิธีทำยังไงอะนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ในการใช้อะไรบ้างยังไงก็มาติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะมี่ก็ได้ทำแมสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะลงมาทำต่อข้างล่างนะเพราะว่าสามีทำห้องน้ำอยู่ข้างบนเสียงดังมากๆลูกก็พอลูกเนาะทีนี้มี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเสร็จ3อันนะคะก็จะให้เพื่อนๆดูหน้าตาก่อนเลยนี่อันแรกนี่ นี่เพื่อนๆสีน่ารักไหมอันนี้ทำออกมาเนาะ นี่ อันนี้นะ อันนี้ที่เขาบอกว่ามันเป็น3D เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันสามารถที่จะกางออกมาได้ใช่ไหมนี่มีใช้ดูเนี่ยมันจะออกมาประมาณแบบนี้เห็นไหม อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมี่จะมาใส่ให้ดูเนาะ อันนี้มี่เอาจริงๆนะถ้าเพื่อนๆมี ไปซื้อสายแบบ เขาเรียกอะไรยางที่มันแบบเป็นยางสำเร็จรูปแบบยาวๆมาเลยอ่ะจะดีมากมี่นะใช้ยางมัดผมที่มีอยู่เพราะว่าเราออกจากบ้านไม่ได้มี่จะใส่ให้เพื่อนๆดูนะแต่ก่อนที่จะใส่จะบอกว่ามี่น่ะเป็นคนที่ชอบกินวิกส์วาเปอร์ลับหรือไม่ก็กินยาดมอะไรแบบเนี้ยมี่จะเอา นี่คีเน็กซ์แบบนี้เนาะกระดาษแบบนี้แหละเอามาอย่างนี้มาใส่รองแล้วก็ที่สำคัญบางทีนะ อาจจะด้วยเราแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางด้วยเนาะหรือไม่ก็กลิ่นที่มันเป็นวิกเนี่ยมันทำให้มี่รู้สึกว่า มันชื่นใจอะ่ะมี่ก็เลยบางทีนะมี่ก็เอาอันเนี้ยไปไว้ที่ทำงานอันนึงแล้วก็ เวลาดมเวลาเช็ด เวลาเรา จามหรือว่าเราเช็ดน้ำมูกหรืออะไรเรารู้สึกว่าเราสะอาดอ่ะมี่ก็เลยจะเอาไปติดไปด้วยเนาะนี่มี่จะเอานี้ใส่เข้าไปข้างในเนาะ นี่พับตรงกลาง นี่จะใส่เข้าไปข้างในตรงนี้ เนี่ยนะนี่แล้วก็เพื่อนๆเกาะหูนะ หอมวิกอ่ะนี่เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยนะนี่เลยเพื่อนๆมันก็จะได้ที่เราประมาณนี้นะ เสียงมันก็จะไม่ค่อยได้ยินแล้วนะตอนนี้นี่ไงเพื่อนๆออกมาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ได้ยินกันไหมอ่ะนี่ เนี่ยนะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ นี่ข้างๆแบบนี้นะนี่เลย สีก็จะอินเทรนด์ด้วยอ่ะนี่เห็นข้างบนนี้หน่อยนึงเห็นคีเน็กซ์นี่เราสามารถดึงตรงนี้ได้เห็นไหม มันจะคุมพอดีเลยสนิทเลยนี่เห็นไหมมียัง เนี่ยนะนี่คืออันแรกสีนี้นะสีนี้เป็นสีที่ มีชอบด้วยแหละเฮ้ยหายใจหายคอนี่ยังนึกอยู่ในใจคุณหมอพวกที่ทำงานโรงพยาบาลเนี่ยเขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ย ต้องใส่กันทั้งวันเลยเนาะช่วงนี้ก็เห็นใจอ่ะพยาบาลกับคุณหมอมากๆเลยเนี่ยเนาะ อันนี้เอาออกไว้นี่ อันนี้น่ารักเนาะสีแบบว่าหวานสีแบบกำลังอินเทรนด์เลยอันเนี้ยมี่ทำมาให้ลูก สายอันนี้ก็จะสั้นนิดนึงเนาะมี่ก็จะทำมาให้ลูกเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยเนี่ยน่ารักเหมือนกันนี่ เนี่ยนะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่มี่ทำ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง เนี่ยสีนี้เอาให้ดูอ่ะ ทำไว้เปลี่ยนกันถ้ามีเวลาว่ามี่จะทำทิ้งไว้อีกนะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่านี่เห็นไหม จะเป็นแบบนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่แคนาดาเนี่ยจะไม่ค่อยใส่แมสกันฝรั่งเขาไม่ใส่แมสกันนะแปลกมากเขาจะใส่แต่ถุงมือกันว่ะมี่นะที่จะทำไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย มี่ไม่มั่นใจเวลาเราจะไปซื้อของในซูเปอร์เราเข้าไปเนี่ยเขาก็มีตำรวจตรวจเราก่อนเข้าไปแต่พอเราไปจับผักจับหญ้ามี่นะจะจ่ายเงินที่ไม่ได้จ่ายเงินแคชเชียร์นะมี่จะไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์แบบอัตโนมัติที่มี่จ่ายเองอะ่ะมี่ก็จะเอาโอ้โหน้ำยาไปเช็ดมือเองอะไรอย่างเงี้ยทำเองแต่จะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็ดปุ่มที่เราคอยกดตลอดเวลาเลยนะ ใส่หูก่อนนะ อันนี้จะไม่ได้ใส่ กระดาษชำระเข้าไปเนี่ย นี่อันนี้จะดึงได้ กว้าง เห็นไหมตรงเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้มันจะมีช่วงปากเนาะมันจะสามารถขยับได้กว้างมากๆเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหม ปากมันก็จะขยับได้ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่า 3D ใช่ไหมเนี่ย ถือว่าเห็นไหมใช้ได้เลยทีเดียวนะเพื่อนๆเนี่ยนะ ถอดออกก่อน นี่เลยนี่ก็เป็น อุปกรณ์ทำเองเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าอยากจะลองทำดูเนาะก็ลองเข้าไปดูลองมี่ทำคลิปวิดีโอมี่ก็พยายามอธิบายนะเท่าที่อธิบายได้นะคะถ้ามีหลายๆแบบที่มี่เห็นด้วยนะมีแบบที่สามารถเปลี่ยน ใส่ข้างในอ่ะเขาบอกว่าสามารถทำซับใส่ข้างในได้ด้วยมี่ก็ชอบอันนั้นเดี๋ยวจะรอบหน้าถ้าสมมติว่ามีเวลาจะลองทำแบบนั้นดูบ้างเนาะโอเควันนี้นะคะมี่ก็ อยากจะมาขอฝากวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปทำนะสวยด้วย